ว่าจะมารีวิวของอยากได้ฉากเท่ๆไงได้แต่ฉากหลอยคนทั้งนั้นเลยอ่ะจะว่าไปวันนี้เจอแต่ผู้เล่น Free Fire แปลกๆอ้าวเฮ้ย เฮ้อเมื่อไหร่จะได้คลิป สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะอยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะคลิปรีวิวไบสันน่ะจริงๆมินถ่ายตั้งแต่ของเข้าเกมเนี่ยถ่ายตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมอ่ะทุกคนแต่เพิ่งจะมีเวลารีวิวเพราะว่ามินอ่ะไปทำคลิปภารกิจสงกรานต์ Free Fire มาต่อจากนี้ผู้ติดตามทุกคนอาจจะเห็นมินเปิดหน้าบ่อยขึ้นนะคะยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยสามารถไปติดตาม TikTok MOUTHMIN .ch ได้นะก็ไหนๆก็ลงไปถ่ายคลิปมาตั้งหลายตาก็ไม่อยากจะให้มันสูญเปล่าอะเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะในคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดสอง part ค่ะ part รีวิวไบสัน Street Zone ที่เข้ามาใหม่แล้วก็เบื้องหลังที่มินไปสุ่มเจอผู้เล่นแปลกๆวันนี้ค่ะคือพอเป็นโหมดทั่วไปแล้วพวกเธอจะเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ ขอนอกเรื่องหน่อยนะคะขอบคุณน้องโกโก้มากเลยค่ะที่สมัครสมาชิกแบบประชิดโต๊ะมาครบสองปีเต็มแล้วโอ้โห ตอนนี้เปลี่ยนเป็นร่างหัวขาวคนแรกของช่องเลยค่ะขอบคุณที่สนับสนุนกันมาอย่างยาวนานนะคะขอบคุณผู้ติดตามทุกคนเช่นกันที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วก็น้องอีซี่อ่ะจะสมัครสมาชิกครบสองปีตามมาเป็นคนที่สองแล้วค่ะอยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนกันต่อไปด้วยนะกว่าจะได้รีวิวกิจกรรมมันแทบจะออกจากเกมอยู่แล้วเนี่ยมีค่า stat เป็น damage บวกสองแม่นยำบวกหนึ่งลบระยะนะคะก็ถือว่ากลางๆนะคือมันไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ถึงขั้นแย่ค่ะมาทำการสุ่มกันเลยดีกว่าสุ่มตั้งนานร้อยโทเค็นไม่ออกสักทีค่ะพอได้โทเค็นครบร้อยโทเค็นเพิ่งออกนั่นแหละค่ะเลยทำให้เราเสียเพชรไป สองพันสามร้อยห้าสิบห้า เพชรหรือประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บูทคือไบสันมันเป็นปืนที่มินเพิ่งจับเองค่ะเพราะมีความรู้สึกว่า damage แรงแต่ที่มันแรงอ่ะเป็นเพราะว่า skin Inner Nightmare ที่มินมีตั้งหากล่ะค่ะมันเจาะเกราะสองเพิ่มอัตรายิงหนึ่งแต่ที่มันไปลบ magazine นะมินแทบไม่เห็นผลเลยค่ะเพราะว่าส่วนมากศัตรูตายก่อนที่เราจะ reload เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมินไปเปรียบเทียบ damage ให้ดูกันเห็นๆเลยดีกว่าตอนที่ศัตรูตัวเปล่าอ่ะฝั่งที่ไม่มี skin ปืนกับ Nightmare damage จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เท่ากันค่ะเพราะว่ามันไม่มีเกราะให้เจาะแต่ของ Street Zone อ่ะ damage มากกว่าคนอื่นนัดละสองหน่วยค่ะแต่คือส่วนมากอ่ะเวลาเราเจอศัตรูศัตรูมันก็จะสวมใส่เกราะอยู่แล้วนะคะครั้งนี้มาลองใส่เกราะสามค่ะโอ้โหอันนี้เห็นความต่างชัดเจนเลยนะคะ Street Zone damage เริ่มต้นมากกว่าแบบไม่มี skin แค่หนึ่งหน่วยแต่ของ Nightmare ที่มีเจาะเกราะสอง damage เริ่มต้นอยู่ที่สิบสี่หน่วยแล้วค่ะที่ damage มันค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าความทนทานของเกราะมันน้อยลงค่ะของ Nightmare damage จะมากกว่าชาวบ้านเขาครั้งละสี่หน่วยนะเพราะฉะนั้น damage ของ Street Zone กับแบบไม่มี skin น่ะแทบจะไม่ต่างกันเลยค่ะ พอมินจะลงไปทดสอบมินก็สุ่มเจอคนว่างค่ะสิ่งที่เซ็งก็คือกว่าเราจะหาไบสันเจอสิวิ่งทั่วเมืองเหมือนกันนะเฮ้ยใครวะน่ะมายืนตกใจหมด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนได้ยินเสียงซานติโน่เลยทุกคน เฮ้ยฉลามมาได้ไงก่อนนางโดนคนอื่นไล่ตอดมานะคะนี่เฮ้ยซานติโนมาอย่างนี้แสดงว่าเขาต้องอยู่ที่สูง เป็นไงล่ะฉันรู้ทันว่าเธอต้องเป็นสายแคมป์แน่ๆแล้วเมื่อกี้ฉลามเขาหนีใครมาเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่า อ้าวไม่ใช่เขายิงรถเล่นค่ะ โอ้ว่างแหละเราก็นึกว่าเธอบวกกับศัตรูอยู่ อันนี้ ยู เอ็ม พี อ่ะไม่ใช่ไบสันแต่เอามาใช้หน่อยก็ได้ค่ะมันดีดเข้าหัวบ่อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครสะกิดอะไรจ๊ะอือหือสโคบก็ไม่มีอือ โอ้โหกะจะยืนวัดกับเขาสักหน่อยโอ้โหนางผู้หญิงเขามีไบสันอยู่กับตัวค่ะ เกมที่สองสุ่มเจอคอคนรักรถเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหมือนจะเห็นคนเดินแบบนั้นคนหรือบอทวะน่ะเอาอันโตนิโอมาด้วยนะเออ อ้าว คนเว้ยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีใครแว้นมาด้วยเฮ้ยเขาเห็นเราปะวะ อ้าวมีลืมกุญแจรถด้วยเหรอเมื่อกี้ทำท่าสตาร์ทไม่ติดนะน้องมิชาอุ้ยโดนหัวเฉย เออไอชุด Street Zone ถ้าหากเราสังหารคนได้อะกิ้งก่ามันจะมีตาสีแดงๆออกมาด้วยค่ะโอ้โหมิชาแทบไม่มีอะไรเลยเนี่ยเขาหนีใครมาบ่นี่เฮ้ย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 มีประเด็นมีประเด็นอย่างนี้ต้องไปแจมค่ะเดี๋ยวเขาเอารถของนางมิชาไปใช้ต่อค่ะเมื่อกี้มิชาเพิ่งมาเปลี่ยนเองแสดงว่ารถมันใกล้พังค่ะ <laughs> อ่านั่นไงบอกแล้วว่ารถมันใกล้ระบูด เฮ้ยเขารถระบูดตุยค่ะเฮ้ยจริงๆว่าก่อนรถระเบิดอ่ะตัวเราจะเด้งออกก่อนแล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมเขาตายเพราะรถระเบิดได้อีกเนี่ย เดี๋ยวเราต้องวิ่งเข้าวงก่อนนะคะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนมีคนขับรถเข้าวงมาค่ะทำไมวันนี้เจอคนแว้นบ่อยจังเลยอือหลุดไปได้เอายังยังยังอีก เอ้ยได้คิวเฉยเลยทุกคนเออเนี่ยไอตาไหนที่อยากได้เคียวไม่เคยจะหาเจออะไหนๆก็ไหนๆเอามาถือหน่อยซะละกันเอ้ยหุยเกือบวืดเอาไป อืมแม่นจัดยิงเข้ากำแพงเป๊ะๆใจเย็นก่อนนะพี่ชายขอพันยาแป๊บหนึ่งดี เอ้ยขอก่อนก็ไม่ได้อุ้ย ไอวอลมีรูอีกแล้วขอพันก่อน เมื่อไหร่จะจะได้ใช้ใบสั่นวะ ไปดูเกมสุดท้ายกันค่ะครั้งนี้เรามาลงที่ฟาร์มโทเปียดีกว่าค่ะคนน่าจะเยอะดีเป็นไงสมพรปากได้รีวิว skin แน่ๆเฮ้ยมีคนเพิ่งลงมาค่ะจังหวะนี้ต้องรีบไปเก็บ kill เพราะเขายังไม่ค่อยมีปืนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนซาติโน่ลงมาอีกแล้วนี่อืมโอ้โหเขาสลับร่างทันอย่างนี้เราต้องทำลายร่างจำแลงเขาค่ะ <laughs> เขาวาร์ปคืนที่เดิมบวกอะไรล่ะหนูลูกชุบลุงงี้น่าจะเอาสกาไททันที่อยู่ในตู้เดียวกันมาลองใช้ดูเนาะเฮ้ยเข้ามาไม่เคาะประตูได้ยังไงเนี่ย อืมเรามีแต่เวกเตอร์ไอ้ เลือดเหลือยี่สิบสี่หน่วยเจ็บใจ เฮ้ยไอคนที่ใช้ซาติโน่เขาเกิดมาใหม่แล้วเขาก็เลือกลงที่หลังคาเหมือนเดิมค่ะเอ้ยเจอ เอ็ม พี สี่สิบ อีกแล้วไบสันฉันไปอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเมื่อกี้เห็นคนปะวะแล้วเขาไปไหนแล้ววะ เนี่ยได้ยินเสียงฝีเท้าคนน่ากลัวเลยอะ มาตั้งหลักก่อน โอ้โห หนีตั้งนานที่ไหนได้บอทค่ะชื่อสลามกะ ฉันว่าจีขี้เกียจตั้งชื่อบอทแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีคน อืมโอ้โหซานติโน่อีกแยะนางน่าจะอยู่ทางด้านบนหลังคานั่นแหละค่ะ ฮันแน่อยู่บนคานเหรอจ๊ะอืมนะฮะหญิงโสดตุยก็ตุยบนคานน่าสงสารจริงๆเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาแลกตู้ชุบ นี่นี่พาราเฟลคือ damage แรงมากนะคะพักหลังมินติด skin นี้มากเลยอะโอ้โหในที่สุดเราก็เจอไบสันจนได้ค่ะอุตส่าห์ลงฟาร์มโทเปียจะได้ปิ้วคนเยอะๆสุดท้ายที่ปิ้วได้ไม่ใช่ skin ไบสันเลยค่ะนี่ค่ะเป็นไงพอใส่ชุด Street Zone แล้วก็ถือ skin ไบสันอันเนี้ยสีมัน match กันได้พอดีมากเลยนะคะสวยอะเอฟเฟกต์ตรงปืนนะมีเหมือนเขี้ยวออกมาด้วยเห็นปะแต่ต่อจากนี้เราต้องหาเหยื่อมาทดสอบ damage ของ skin นี้แล้วล่ะค่ะว่ามันจะดีเท่า Nightmare หรือเปล่าเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนมีคนทำลายโดรนหรือเปล่านะแน่มีเปิดเห็ดด้วยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอตัวนั้นแน่เลยเจอแต่ศัตรูระยะไกลว่ะเฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าขิดไปแล้ว อ้าวมีกดหน้าบึ้งใส่อีกนะก็เปิดคนอื่นเขาก่อนเองนะ งั้นเดี๋ยวเราลองใช้ item หาคนกันดีกว่าค่ะเอ้ยมีเรดาร์ซูเปอร์พอดีตอนนี้เหลือแปดคนนะคะเจอในแผนที่ประมาณห้าคนเฮ้ยมีตัวอยู่ใกล้ๆนี่หว่าเอาขอหน่อยขอหน่อยดีเลยทีนี้จะได้ทดสอบ skin ไบสันสักทีค่ะทุกคนเข้าชาร์จแล้วครับผม โอ้ระยะเวลานานแบบนี้เขาน่าจะพันยาเสร็จหมดแล้วค่ะเราค่อยๆดันไปแล้วกันนะ ไงเอาจ๊ะเอ๋เอาวืดเอาวืดขึ้นฟ้าเฉยไงจ๊ะมีวงชุบเหรอจ๊ะจะได้ใช้หรือเปล่าเพราะอะไรนี่ยิงไม่โดนเลย อะจืบ ชะแวบจ๊ะเอ๋เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนปิ้วมาจากฟาร์มโทเปีย เอ้ยต้องหลบกระสุนฝั่งนั้นด้วยเอามาชาร์จพอดีอุ้ยเกือบโดนสองฝั่งตุยไปแล้วเมื่อกี้ที่มันเพิ่มความแม่นยำอ่ะเป้าไม่บานเหมือนกันนะเอ้ยเจอระยะประชิดอืมอุ้ย เข้าเต็มเต็มเลยทุกคนเออถ้าลองเทียบแล้วว่ามันดีดน้อยกว่าจริงๆนะคือมันจะเล่นระยะกลางมากไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นลดระยะสำหรับมินนะตอนที่ไปเล่นไบสัน Nightmare มันรู้สึกว่ายิงคนแป๊บเดียวอะศัตรูก็ตายแล้วค่ะแต่พอเป็น skin เนี้ยมีความรู้สึกมันจะมีช่วงจังหวะที่เราลุ้นเป็นลุ้นตายอยู่เหมือนกันนะเอาเฮ้ยแต่คือตอนนี้วงกินโอ้โหแรงมากอืม อื้อหือเกือบเข้าวงไม่ทัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนหลบหลังต้นไม้ด้วยค่ะหลอยใครจ๊ะหลอยใครเหรอจ๊ะ นักสู้เหรอ โอเค เหลือสี่คนแล้วค่ะ ลองแอบมาเก็บ airdrop หน่อยแล้วกัน ได้เกาะสี่มาแล้วก็มี airdrop เฮ้ย มีคนอยู่ในบ้านหลังนั้นค่ะอ่าซ่อนไม่เนียนนะเราอ่ะ ปล่อยโดนเช็คคนก่อน จากนั้นก็ระเบิดน้อยนา เขาจะรู้สึกตัวก่อนไหมวะนะ นี่เนี่ย ตามไปอีกลูก อุ้ย เข้าไปแปดเจ็ดอย่างนี้ต้องเข้าชาร์จ อือโอ้โห เนี่ยมันรู้สึกจริงๆนะว่ามันใช้เวลาเยอะกว่าค่ะ กว่าอีกฝั่งจะตุยอ่ะ เมื่อกี้เห็นในโดนนะฮะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะบวกกันอยู่ อ้าวเขาปิ้วกันไปได้แล้วค่ะ แหมกะจะมาหล่อยสักหน่อย ฝั่งนั้นเหมือนจะเห็นมินแล้วนะคะ ตั้งป้อมไว้ก่อน ไม่รู้จะช่วยเปล่าระยะไกลขนาดนี้ เอ้ยกะจะไปชิงวงก่อนสักหน่อย น่าจะหลบตรงต้นไม้ข้างหน้าค่ะ เอ้ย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 โอ้โห ระยะนี้ป้อมเพิ่งทำงานค่ะ แสดงว่าไกลเกินไปนะ เอาเอาเอาจะหนี ไม่ให้ ไม่ให้ อืมฝั่งเราเสียเปรียบกว่าเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเป็นทางโล่งอ่ะ ต้องพยายามดันเข้าอาคารไปให้ได้นะฮะ ไอวอลเลยแค่สองลูก เอาไป ปิดตั้งไกลๆหน่อย น่าจะต้องเข้าชาร์จแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าไอวอลเราหมดแล้ว อุ้ย เป็นหงอคงด้วย เออ เอาโอ้ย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 ต่างคนต่างเจ็บนะฮะ ไม่กล้าเข้า แต่ฝั่งนั้นเลือดน่าจะน้อยกว่า มินเข้าเลยละกันอุ้ย ยิงไม่ตายสักทีว่ะ เออ เฮ้ย เอ็ม พี ไฟว์ ปิ้วหัว อะไรอ่ะ ไม่มี skin ด้วยนะ เมื่อกี้เราก็ปิ้วโดนหัวเขาแท้ๆทุกคน เจ็บใจ ก็จากที่เล่นมาในวันนี้การเพิ่ม damage อ่ะ มันดูไม่ค่อยต่างมาก ที่ดีหน่อยก็คือพอยิงไปแล้วอ่ะมันจะล็อกตัวศัตรู แต่เพราะว่ามันไม่ได้ไปเพิ่มอัตราลั่นเนี่ยแหละ มันก็เลยรู้สึกว่ายิงก็ตั้งนานโดนตัวก็ตั้งเยอะ แต่ว่าศัตรูไม่ตายสักที อันเนี้ยเห็นผลชัดเจนเลยค่ะว่า skin Nightmare ดีกว่า แต่มินก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามินหมุน skin Nightmare มาตอนไหน พอเหมือนเจอ skin เนี้ยแล้วก็มีความรู้สึกว่า skin อื่นก็ดูไม่ค่อยจำเป็นแล้วอะค่ะ เอาล่ะ มันเจ็บแล้วอย่างนี้ต้องเข้าชาร์จ โอ้โห ติดเสาอีกแล้ว โอ้ย อืมอุ้ย ฝั่งนั้นมี เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ กลายเป็นพก skin เนี้ยไม่ค่อยรู้สึกอุ่นใจเท่าไหร่นะคะที่มีอ่ะ เพราะซองฝั่งนั้นมันยิงได้ไกลอ่ะ แล้วอันนี้มันลดระยะอีก เมื่อกี้โดนหัวแล้วแท้ๆไม่ตุยเฉย เออโอ้โห กว่าจะตุย รู้สึกแม้ว่าปิ้วเข้าตัวเยอะมากแต่ตุยช้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ